สวัสดีครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์แผนทองคำประจำสัปดาห์กันนะครับ ก็เริ่มกันด้วยวันจันทร์นะครับ ราคาทองคำเนี่ยก็มีการเทลงมานะครับ ในส่วนของ time frame day เนี่ยก็ลงมาปิดแดงค่อนข้างชัดเจนนะ ก็เป็นแท่งกลับตัวนะครับ เรียกว่าแท่งกลับตัวนะ bearish engulfing นะครับ หลักๆเลยเนี่ยราคาทองคำปิดต่ำกว่า 1,990 และปิดต่ำกว่า 2,000 ได้เรียบร้อยนะครับ มองว่าแนวโน้มในสัปดาห์นี้น่าจะมีการกดตัวลงมาค่อนข้างแรงนะยังไงก็อิง sell เป็นหลักนะครับ จากแท่งสัปดาห์เนี่ยก็ปิดเป็นแท่งกลับตัวนะครับ ปิดเป็นแท่งอย่างนี้เลยอ่ะชัดเจนเหมือนกัน หลักๆเลยนะครับ เราจะเล่นเด้ง sell กันนะครับ เราจะเล่นเด้ง sell กันเป็นหลักเลยนะครับ หลักๆเลยเนี่ยราคาทองคำเนี่ยมันติดอะไรนะครับ ราคาถึงไม่ยอมกดตัวลงต่อนะครับ มันติดโซนอะไรเราต้องไปดูกันนะครับอ่ะมันติดโซนอะไร พอเราวัดแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับ ว่าตอนนี้มันมีแนวรับอยู่ช่วง 1,981 นะครับ โซนเนี่ยคือไม่ผ่านสักทีนะ มีการเบรกลงไปได้ทีหนึ่งนะครับ เนี่ยมันเบรกลงไปได้ทีหนึ่งทำ low อยู่ที่ 1,969 แล้วก็ทำอีก low หนึ่งอยู่ที่ 1,971 เป็นการยก low นะครับ หลักๆเลยนะครับ ในทองคำเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะ rebound ได้ก่อนนะอ่ะแน่นอนว่าแนวโน้มสัปดาห์เนี่ยมันเริ่มเป็นแท่งกลับตัวใช่ไหมครับ แต่เราต้องมาดูไอ้ตรงนี้ก่อน นี่แนวโน้มรายวัน แนวโน้มรายวันเนี่ยผมมองว่าทองคำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ rebound ได้นะครับ หากราคามันยืนอยู่ 1,981 เนี่ยครับ ถ้ามันขึ้นไปใช่ไหมถ้า 81 มันเอาอยู่ มันจะ rebound มาตรงนี้ก่อนเนี่ยช่วงประมาณตรงเนี้ยแนวต้านแรก 1,991 ถึง 1,995 โดยหลักๆนะครับ วันนี้ก็จะเน้นเร่ง sell เป็นหลักนะครับ รอ sell ตั้งแต่ 1,991 ถึง 1,995 นะครับผม เป้าหมายปลายทางก็แนวรับนี้เลย 1,981 และ 1,975 นะครับผม โดยหลักๆเนี่ยมองว่าราคามีโอกาสกดตัวลงมาตรงนี้นะครับ นี่ตรงค่าเฉลี่ยตรงนี้อยู่ที่ 1,957 ในสัปดาห์นี้มีโอกาสลงมาถึงนะครับ ยังไงเรารอเด้ง sell กัน 91 ถึง 95 นะครับ หากราคาหลุด 2,000 cut loss นะครับ สวัสดีครับ